สบายดีเด้อพี่น้อง ทักทายสบายดี สบายดีตอนสวยพี่น้องเอ้ย บ่าวดาวก็ยังบ่ทันได้ขึ้นมาจากสวน ก็สิมาเก็บบักบวบไปนึ่งใส่ปลาพี่น้องเอ้ย เตรียม บวบนะก็งามงามพี่น้อง เป็นหมาก งามเลยเด้อ นี่บวบ มาเบิ่งทางนี้ หมากน้อยมันก็หลายอยู่ บ่เห็นเหง้ามันพี่น้องเอ้ย จักเหง้ามันอยู่หม่องใด บัดพอมันหยุดเป็นเฮาก็สิอันน่ะเลย เฮาบ่ได้ถือกระซ้ำมาใส่ ป๊าด หลายแฮงพี่น้อง เดี๋ยวๆ สิเก็บกองๆ ไว้ก่อน แล้วจะเอากระซ้ำมาเอา อ๋อ บักบวบเฮานะ สามสี่หน่วยพู้นนะ สะออนเด้ โอ้ เนาะ อ๋อ ทางปลายมันอีกบ่ว้าวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปนึ่งใส่ปลานิล โอ้ย มดแดง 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 โอ้ หมากน้อยมันเห็นบ่พี่น้อง โอ้ย สมาคบเจ็บแท้เนาะ บ่ได้เฮ็ดเทือนเฮ็ดทางให้มึง งาม มันยังกองไว้นี่ก่อน แล้วก็ซ้ำมาไว้ หมากขาวมันก็บ่อึดเด้พี่น้องเอ้ย โอ้ ตุงตัวตุงโตเดียว หมากขาวมัน พี่ แคมหัวพี่ ว่าคันงัวเขาบ่กินแฮง งัวเขาจะเอามากิน แคมๆ แต่ว่าใบมันเหี่ยนเบิด อ้า โถ หมากยาวเลยหมากนะ ทางนี้สิเป็นพันธุ์ยาว พันธุ์หน่วยป้อมก็มี พันธุ์หน่วยสั้นๆ นั่น ทางนอก หมากน้อยมันก็หลายอยู่เด้พี่น้องเอ้ย บ่ได้เก็บมาประมาณสามมื้อนี่แหละมั้ง มันก็ใหญ่ไวๆ นี่ ทางนี้ หมากบักยาวๆ นะ เบิ่งกัน เห็นบ่พี่น้อง หน่วยบักยาวๆ ປ້າ ຄືຊິຫວານເນາະພີ່ນ້ອງ. ຫຼາຍຢູ່ ຄັນເກັບໄປຂາຍກໍຈັກວ່າໄດ້ຂາຍບໍ່ຈັກເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕະຫຼາດວັນອາທິດມື້ອື່ນ. ນີ້ ປາດໂທ້ ສ່ຳນີ້ 10 ບາດເນາະ ສີ່ໝາກ 10 ບາດ ເພາະວ່າສົມມຸດວ່າຂາຍຫັ້ນນະ. <laughs> ນີ້ກໍປະມານ 20 ບາດ ຫຼືມັນຫຼາຍໂພດພີ່ນ້ອງ. ຢູ່ປາຍສີດາພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວເຮົາຂຶ້ນໄປເອົາກ່ອນເດີ. ຄືຫອມໝາກສີດາສຸກແທ້ ເຂົ້າມານີ້. ມົດແດງ ມົດແດງ ມົດແດງກໍຫຼາຍຫຼາຍ. ໂອ້ ສົມພໍຫອມໝາກສີດາສຸກວ່າ ສຸກອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫັນ. ສະອອນ ເບິດນີ້ຊິບໍ່ໄດ້ບໍ່ເນາະ ເອົາໄປຂາຍບໍ່ພີ່ນ້ອງ ກຳລັງຄິດຢູ່. ເຫັນເຂົາເຈົ້າຂາຍດີໆເດ້ ຂາຍບວບ ເຂົາເຈົ້າເອົາໄປອ່ອມໃສ່ກົບ ແກງໃສ່ໜໍ່ໄມ້. ໝາກສ່ຳນີ້ກໍເອົາໂລດ ມັນທີ່ຈິງມັນບໍ່ໄດ້ແກ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ ສ່ຳນີ້ນະ ມັນໜ່ວຍໃຫຍ່ຊື່. ຜູ້ ທາງຜູ້ຍັງໆຢູ່. ໃຊ່ແລ້ວເນາະ ຄືບໍ່ເຫັນນີ້ ເຫັນແລ້ວກໍລືມແລ້ວ ບາງເທື່ອກໍລືມເກັບ ຈົນມັນເຖົ້າ ຂໍວ່າລືມພີ່ນ້ອງ. ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເບິດເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫັນບໍ່? ອັນນີ້ ງາມໆ. ຢູ່ເຂດຜູ້ໝາກໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ຜູ້ ເບິດນີ້ 40 ບາດພີ່ນ້ອງ ໄດ້ແລ້ວ ຄັນແມ່ນເອົາໄປຂາຍກະ ຫົກເຈັດໝາກ 20. ໝາກສ່ຳນີ້ພໍດີກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ ແມ່ນ້ອຍສ່ຳນີ້ພໍດີກິນ. ຢູ່ຕົ້ນງິ້ວພີ້ກໍມີພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາບໍ່ເບິດດອກ ໄວ້ເກັບມື້ໜ້າ ມັນສູງ.
เข้ามาทางครัวพี่น้อง หลังจากเก็บบักบวบ บวบก็ได้บักหลายนะ ว่าสิเฮ็ดปลานึ่งบักนาวพี่น้อง แต่สุดท้ายก็เปลี่ยนใจ เพราะว่าย้านพ่อปู่กับแม่ย่าบ่เคยกิน บ่เคยลองหั้นนะ ลาวอาจสิเคยอยู่ แต่ว่าอาจจะบ่มักผู้เฒ่าหั้นนะ คือก็เลยแบบเปลี่ยนกัน เปลี่ยนว่า ค้างหม้อไว้ถ่าพี่น้อง กำลังนึ่งใบตองอยู่ มาเบิ่งทางครัว มื้อนี้เข้าครัวเด้อจ้ะพี่น้อง เข้าครัวเอง แต่ว่าการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่กะ เฮากะพอเป็นอยู่พี่น้อง แต่กะบ่ถึงกับเป็นเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ ปลา ว่าสิเฮ็ดปลานึ่งบักนาว แต่ว่าก็เปลี่ยนใจพี่น้องเอ้ย บ่เฮ็ด เพราะว่าย้านแม่ย่ากับพ่อปู่บ่เคยกิน ก็เลยเปลี่ยนเป็นนึ่งปลาธรรมดาเนาะพี่น้อง มีผักขึ้นฉ่ายนำ กับผักหอมนำ นึ่งปลาแล้วก็ตำแจ่ว ลวกผัก นึ่งบักบวบ กิน ไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาปรุงก่อนบัดนี้ นึ่งผักกาดซ้อมลงไปนำพี่น้องเอ้ย นี่ปลาก็ได้ นึ่งเบิดโตเลยมื้อนี้ บ่ได้ห่อเป็นหมกเป็นหมก นี่ ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย บักบวบกะว่าสิใส่อีกชั้นหนึ่ง นำหลังบวบกะ นึ่งปลานิล ใส่ขึ้นฉ่าย ใส่บักขาม ใส่หัวสิงไค ใส่หอมบัว แล้วก็ผักชี งานเฮ็ดกินเฮาบ่ค่อยถนัดปานใดพี่น้องเอ้ย ก็เฮ็ดไปตามที่เคยเฮ็ด ปรุงก็ตามที่ปลาแดกแป้งนัวใส่นั่นแหละ โอ้ย ใส่ปลาแดกหน่อยหนึ่ง พอให้มันนัวหน่อยหนึ่งหั้นนะ บ่ได้ใส่หลายเกินไป ถ้ามีรสดีก็ใส่รสดีไป หอมเด้พี่น้องเอ้ย หอมขึ้นฉ่าย นี่ รอแต่สุก ใส่บวบลงไปนำพร้อมเด้อพี่น้อง บัดนี้ ชั้นหนึ่งจักมันไปอยู่บ่อนใด นึ่งไปนำกันเลย ซักผ้าให้ลูกก็แล้วแล้วพี่น้อง เอามาตากอยู่ทางในเถียง มาแล้วแดดมันก็ถือคือเก่าหั้นแหละพี่น้อง ตอนนี้มันยังเช้าอยู่ ซักเสื้อผ้าให้เพิ่น เพิ่นยังบ่ตื่น ให้แม่ย่าเฝ้า ให้แม่ย่าเฝ้าเพิ่นละ นี่พี่น้องได้มาแล้ว หัวหอมบัว หอมบัวบ้านๆ แม่ย่าซื้อมา บอกให้แม่ย่าหาซื้อเอาแถวบ้านนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ของเขาเจ้ามี พอดี 1 กิโล เพิ่นขายเบิดนี่นะ 100 พี่น้อง กิโลละ 100 เพิ่นว่า มาซื้อมา ก็มีแต่หัวใหญ่ๆ อยู่เด้อพี่น้องนี่ มีแต่หัวใหญ่ๆ ไปปลูกไป ก็เริ่มจากอันนั้นแล้ว นั่นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง นี่ มันเริ่มตั้งงอกแล้ว เออ มันกำลังจะปรุงงอกเลย ตัดออกจักหน่อยเนาะ นี่ ว่าสิปลูกสองนานพี่น้องเอ้ย หลายเติบ ปลูกไว้อัน เดี๋ยวมันเป็นหัวกะเก็บไว้ปลูกอีกปีหน้าเนาะพี่น้อง จั่งบ่ได้ซื้อเขาหั้นนะ ก็ออกจากกันจ้ะ มันแตกให้มันได้สองหนาน เพิ่นตื่นสวยแน่ เพราะว่าเมื่อคืนนี่ไห้ บางครั้งก็ได้ เป็นมื้อวันศีลวันพระพี่น้องเอ้ย ไห้ ตื่นมาพร้อมกันพุ้นละกับบ่าวดาว ตื่นมาก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่พี่น้องเอ้ย จนสวย จั่งได้มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งแหน่ งามอยู่ บ่ฉีกออกเบิดดอก มันสิอันนั้นเนาะ สำได้สำหนึ่ง หรือว่าต้องตัดจุกมันบ่พี่น้อง ต้องปาดบ่ มันจั่งอันออกลายนะ แบบนี้สิติดอยู่บ่เนาะ แบบนี้ แช่ไว้ก่อนบ่ มันจะเป็นอันนี้ มันจะขึ้นราเลย เอาแกะลงใส่บ่อนเก่า ตัดจุก แกะออกจากกันลูก ของเขาขึ้นมีแต่หัวใหญ่ๆ งามๆ ใช่เนาะพี่น้อง ปีกายของเจ้าของกับมันบ่งามพี่น้องเอ้ย เอามากินจนเบิด บ่งามเฮ็ดได้จ้ะ บ่เป็นหัว หัวก็น้อยๆ นี่ก็สิเก็บไปปลูกก็พอปานนั้น ของเขาเด้เนาะ เขาใส่หยังเนาะ งามแท้ คือว่าละการดูแลทั่วถึงก็งาม ผักนะ บ่แม่นอันใดเนาะ กายนี่เราก็ดูแลบ่ทั่วถึงนะ ช่วงนั้นก็ปรับคลอดลูกแน่ ปลูกก็จริงอยู่ แต่ว่ามันบ่ค่อยงาม ใบมันก็ออกส่ำใดส่ำหนึ่งหั้นแหละเนาะ แต่ว่าเก็บไว้นานก็เหี่ยวได้ เหี่ยวถิ่มซื่อๆ มันเข้าคายบ่ออก ต้องตัดปลายมันออกบ่พี่น้อง เป็นปุ่มเนาะ ปลูกพอได้เก็บใส่ป่นใส่แจ่ว กินกับนั่นกับนี่เนาะ ตัดตอนมัน อันนี้ในผักหอมป้อม แต่ก็ตอนค่ำๆ บ่ได้สิได้ลงไปปลูกพี่น้อง ตอนนี้กำลังเร่งเฮ็ดตะนาง เฮาก็ขึ้นมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนั่นแหละพี่น้อง จากว่างแล้วก็เฮ็ดนี่แหละ เดี๋ยวมันสิยาวเกินไป พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อที่มาเบิ่งมาชม สบายดี เดี๋ยวเฮ็ดให้มันแล้ว เฮาก็แช่ไว้